ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ศิลาเลขงวดวันที่หนึ่งตุลาคมให้เลขชุดสองตัวบน ห้าสอง ห้าแปด ห้าสาม ห้าศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดแปด ชุดสามตัว สามห้าแปด สามเจ็ดแปด เลขชุดสองตัวล่าง สี่หก สี่แปด สี่สี่ สี่เจ็ด เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าสี่ เก้าแปด หนุ่มเหนืองวดวันที่หนึ่งตุลาคม ให้เลขเด่น ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง เลขชุดสองตัว ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ชุดสามตัว หนึ่งห้าศูนย์ เจ็ดห้าหนึ่ง เก้าเจ็ดหนึ่ง ในงวดวันที่สิบหกกันยายน เลขเด่น เจ็ดห้า เข้าสองตัวล่าง ใบเขียวงวดวันที่หนึ่งตุลาคม ให้เลขชุดสามตัวบน หกสี่สอง ชุดสองตัว สี่สอง เลขชุดสองตัวล่าง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สองตัวบนตรงงวดวันที่หนึ่งตุลาคม ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งห้า หนึ่งหก ในงวดวันที่สิบหกกันยายน เลขชุดสองตัว ศูนย์สาม เข้าสองตัวบน
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์